สวัสดีครับ พี่ๆน้องๆ FC แล้วก็พี่ๆน้องๆที่ทำสวนทุเรียน ช่องไร่พวงแก้วนะครับผมก็ไม่ได้ทักทายกันนานโขอยู่ เพราะว่าภารกิจเยอะแยะเลย อันนี้ก็จะพามาดูในแปลงนะครับผมว่าทุเรียนเราใกล้จะได้ขายหรือยังและเป็นยังไงบ้าง ก็ค่อนข้างจะเหนื่อยครับกับพายุ ลูกก็ประมาณนี้ หลุดร่วงกันเยอะครับ เพราะว่าโดนลมกระชาก ไปสลายลูกเลยเหมือนกัน เราต้องล่ำเชือกกันไว้อย่างนี้ พามาดูเป็นยังไงบ้าง ต้นใหญ่เราก็ลูก เริ่มได้ขนาดแล้วครับ 90 วัน ยังไม่สามารถตัดได้ตอนนี้ ก็เหลือบ้าง ตัวนี้ก็ประมาณ100กว่าลูก 120 ประมาณนี้ครับ น้ำหนักตอนนี้ก็ที่มันขาดลงมาที่สะบัดลงมาประมาณ 4 กิโลต่อลูกครับ ก็โดนลมเหวี่ยงลงมา2ลูก ตัวนี้ก็ใกล้เคียงกัน ตัวนี้ก็ประมาณ10กว่าลูก ไซส์ก็ประมาณ 3-4 โล แต่ลูกใหญ่นั้นน่าจะประมาณ 5-6 โล เพราะว่าค่อนข้างจะจัมโบ้สมบูรณ์ นี่ก็เป็นการอัปเดตในรอบ1เดือน ประมาณอีก ไป ประมาณกรกฎาคมกลางเดือน ก็จะมาดูกันอีกทีหนึ่งว่าเนื้อสีเขาแป้งเขาน้ำตาลหรือยังหรือไปปลายกรกฎา ตอนนี้ก็น้ำหนักอยู่ประมาณ 3-4 โลนี่อีกเดือนกว่า น่าจะไปอีก2 กิโล จัมโบ้กันหมดนี่ฮะมาอัปเดตให้ดูหลังจากที่เราไม่ได้อัปเดตมาตั้งนานเลยครับ เป็นเดือนเลยช่วงนี้ก็ยุ่งกับข่าวของเหตุบ้านการเมือง เรื่องเขมรรุกรานมั่งอะไรมั่งประมาณนี้ วันนี้ก็ได้เวลาตัดหญ้าครับ เมื่อเช้านี้ตัดกันไปได้รอบหนึ่งพายุเข้าพอดีนี่ก็ฝั่งนู้นก็คือเราทำการตัดมาแล้วเดี๋ยวฝั่งนี้โอ้โหรกจะถึงเอวอยู่แล้ว พามาดูทุเรียน ส่วนนี้ก็อีก2ต้น ปีนี้ติด ให้ผลผลิตยังไม่เยอะนะครับผม เพราะเขายังเล็กอยู่ ไอ้ที่ติดก่อนนี้ก็คือ ให้ผลผลิตมา 3-4 ปีแล้ว ก็ปกติเหมือนเดิม ตอนนี้ก็ปกติจะติดอยู่ ปีละ 2 ลูก หลังจากเราบริหารทิศทาง ที่ถูกต้องแล้วก็ให้ผลผลิตมาเป็นที่น่าพอใจ แต่ปีนี้ดอกเต็มต้นครับ ติดอยู่ประมาณ 10 ลูก ก็เนื่องด้วย เขาฝนตกเยอะ นี่ อันนี้ลูกเขา ประมาณ 3 กิโล ทรงเขาก็ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ครับ เพราะว่าฝนเยอะ ปรุงอาหารไม่ค่อยได้ลูก ก็เลยทรงไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ ก็ไม่เป็นไรให้ได้ผลผลิตมาก่อน แล้วก็ว่ากันไปตามหน้างาน ตอนนี้ก็ 60 ลูก แต่ว่าลูกเขาก็ไม่ไซส์ไม่ใหญ่ครับ 2 กิโล 2 โลครึ่งโลกว่า 2 โล ลูกค่อนข้างกลม ค่อนข้างกลม ไซส์ก็สวย เนี่ย 60 ลูก เรายังดีได้ขายกับเพื่อนมั่ง ลูกค้าที่รออยู่ก็ รับรองปีนี้ได้ทุกคนครบถ้วนนะครับผม ถ้าไม่เจอเหตุการณ์อะไร โดยเฉพาะพายุไม่เอาของเราไปกินก็เหลือ ในส่งลูกค้า นี่ฮะอันนี้ก็มาอัปเดตให้ดู แล้วเจอกันอีกในคลิปต่อไปนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผม ไร่พวงแก้วขอบคุณครับ